ก็สวัสดีให้อยู่ผม joker515 นะครับ อยู่กับเกม HoN นะครับผม กับฮีโร่ฮูกี้ ก่อนเดินนะครับ ส่ง replay ได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะครับผม มาดูว่าวันนี้จะเป็นเช่นไรตัดมานาทีที่ 11 สกอร์ kill 3 ตาย 1 assist 12 นะครับ สกอร์รวม 8-14 เกมนี้เสียเปรียบอยู่นะครับผม ฮีโร่ฝั่งเรานะครับ ก็จะประกอบไปด้วยทาโร่หรือทารอตไอ้เฮียอีกแล้ว ไอ้เฮียเมื่อวานยังไม่จบนะ เดี๋ยวไปว่าทีหลัง <laughs> ช่างแม่งก่อน ฮูกี้นะครับเพอร์เซเนอร์945 นะครับบอมบ์เดียนซิเบต ฝั่งตรงข้ามนะครับ มีกิเน็กแซนเวดเป๊ปพีเดแล้วก็ไพโร นะฮะโอเคมาที่ไปที step ก่อนนะครับstory ของตัวนี้ก่อน ในป่าแห่งหนึ่งในนิวเอิร์กนิวเอิร์กก็คือโลกของเกมไอ้เฮียโลกของ HoN นั่นแหละ ในป่านี่ก็คือป่าอะไรเงี้ย ในป่าของนิวเอิร์กเนี่ย มันจะมีพลังงานบางอย่าง ตั้งแต่แบบก่อกำเนิดมามันมีพลังงานพลังบางอย่างอยู่ในป่า และตัวฮูกี้เนี่ย มันเป็นรากไม้ในป่าของนิวเอิร์กก็คือมันเป็นแค่รากโง่ๆเนี่ยอยู่ แต่บังเอิญนะครับ มันเนี่ยสามารถ จดจำพลังงานได้เหมือนพลังงานมีมาแล้วก็ไปหรือว่าอยู่อะไรเงี้ย แต่มันจดจำพลังงานได้ มันก็เลยแบบดูดซึมพลังงานนั้นมา แล้วก็ก่อเกิดมาเป็นมันนี่เนี่ย นั่นแหละมันเกิดมาจากรากไม้ในป่า เหี้ยแค่นี้แหละจบนะ ก็เป็นต้นไม้โง่ๆต้นหนึ่งครับโอเค ยังไงจังหวะนี้สวย ยังไงพี่เดเจออูกี้วิ่งไล่อยู่แล้ว โบเบเรียบร้อยครับผมเก็บไป2นะครับวันนี้นะซึ่ง ในบรรทัดสุดท้ายมันเขียนไว้ว่า การครอบครองพลังงานที่ยิ่งใหญ่นั้น ย่อมต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องแลกเพื่อให้ได้มา คือแลกเหี้ยอะไร ต้องแลกเหี้ยอะไรไม่เขียนมาให้ครบ มันจะกักไว้ทำไม กักไว้เป็นละครไทยไว้อยู่ได้ เวลาฉากจะเข้าโบบาเนี่ยแม่งจะแบบ โปรดติดตามตอนต่อไป อันนี้มันบอกต้องแลกมาเพื่ออะไรอาจจะแลกมาเพื่อสิ่งนี้ก็ได้ ไอเทมในวันนี้ก็คือ กิมมอร์ผมบอกเลยว่า ไอเทมกิมมอร์เนี่ยมันปรับมา สักระยะใหญ่ๆแล้วนะครับ แต่คนก็ไม่เล่นกัน ผมก็ไม่ได้อวยตัวเองนะ ผมก็ทำคลิปไปเยอะ แล้วอยู่ดีแม่งก็ ทุกตัวออกกิมมอร์ไอเหี้ยไม่ว่าจะเป็น sup tank carry ไอเหี้ยบางแม่งออกกิมมอร์กันหมดเลย ผมก็พูดเวอร์ไปแบบบางคนก็แบบออกจากไม่เคยออกเลย เรามีคลิปแซนนี่ออกไพโลออกเป๊ปออกจากแต่ก่อนอะแม่งไม่ออกนะ แล้วคนนี้ ผมว่าอัพแผ่นมาเนี่ยน้อยคนที่อ่านเพราะว่ามันยาวมาก ผมก็บังเอิญอ่านเจอเหมือนกัน สรุปความโหดของมันเนี่ยโอ้โห แม่งมีหลายอย่างมากนะครับ ก็คือสำหรับคนที่ไม่รู้อะไรเงี้ยจะไล่ได้ step แรกเลยนะครับหนึ่งคือ ลด cooldown 20% นะครับ2คือดูดเลือดเวท ซึ่งแม่งบอกเลยว่าไอเทมเนี้ยเกิดมาเพื่อ Oogie ดูดเลือดเวท นะครับ 20% นะครับ2นะ3คือลบ buff ลบ buff นี่คือ
Mind if I borrow some money?
ส่วนมากตัวลบ buff นี่ก็ลบ buff ได้ทุกตัวถ้าเราโดนแต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัวแท้งไอ้เหี้ยมันต้องโดน buff เหี้ยอะไรก่อนอยู่แล้วเพราะมันเป็นตัวชนหน้ามันสามารถลบ buff ได้นะฮะแล้วอย่างที่4ก็คือ มันจะมีพิษนะครับเวลาเราตีนะครับจะมีพิษอยู่30หน่วยในเวลา3วินะครับก็คือ สวยได้อยู่ก็คือสมมุติว่าเราตีตัวหน้าแล้วตัวหลังอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยมันก็ติดพิษเหมือนกันนะครับโบเรียบร้อยยังโหดเก็บไป3เพราะฉะนั้นไอเทมกิมมอร์เนี่ยแม่งเหมาะกับมันมาก และอีกอย่างหนึ่งครับมันอยู่สาย INT ยัดแค่ก็คือสมมุติว่า ดูจากค่า stack เนี่ยมันบวก INT ถึง26นะถ้าเป็นตัวอื่นออกเนี่ยมันอาจจะได้ damage แค่10แต่ตัว INT ออกอ่ะเนี่ยได้ damage ถึง26ครับแล้วก็อันนายเป็นที่เรียบร้อยแล้วระหว่างเราโม้เป็นไง คือไอเทมมันเกิดมาเพื่อฮูกี้อ่ะไอเทมเนี้ยเหมือน GM ประทานมันให้มันอ่ะ มันเหมาะจริงๆนะ ลด cooldown ดูดเลือดเป็นพิษลบ buff 4อย่างนี่เหมาะกับมันหมด ก็นั่นแหละ
Scary.
แล้วก็ไอเทมนี้ด้วยนะครับกระทะสีเหลืองนะครับถ้าเราใช้ mana มันก็จะ หิวเลือด มันก็จะเพิ่มเลือดนะครับแต่ skill ของ Oogie เนี่ย skill อะไรไม่รู้แหละมันมี skill หนึ่งเป็น ulti มั้งถ้าเลือดเราลด mana จะเด้ง ถ้าเราใช้ skill ปุ๊บไอเทมเนี้ย เลือดเราก็จะเพิ่ม มันก็จะเหมือนเป็นการ reuse เฮ้ยไอ้แค่ถ้า mana กูลดเลือดกูเด้งนะถ้าเลือดกูลด mana กูเด้งนะมันก็เลยจะกลายเป็นแบบว่า สายอมตะได้ถ้ามันยังได้ยิน skill อยู่นะครับคือวิ่งวิ่งในบ่อได้นะครับมันเป็นแบบ reuse อ่ะมัน เขาเรียกว่าอะไรวะคือทุก skill มันอะเกื้อหนุนกันกับไอเทมมันเลยโอเคอ่ะนั่นแหละจบ
I hope nobody sees me.
มาตอนนี้ก็ kill ไป12ตัวนะครับตาย1 assist 2นะครับ เราโมไปก็เกือบเชียบผ่านมา จะ10 kill แล้วเนี่ยดูดิเป๊ป เป๊ปเรียบร้อยได้อยู่ครับอย่างเทื่อน
Too long, I promise.
ยังไงกินอีกมาขย่มจังหวะนี้โบ เรียบร้อยครับเพอร์โซเนอร์ตาย แล้วออกมาเป็นหอกอีกหนึ่งงานนะครับไม่รู้จะออกอะไรโอ้โหโดนหมดนะครับมาทีละตัวงี้มาทีละตัวอ้าวเฮียมาครบ5แล้วเนี่ยคือฮุกกี้อยู่ตัวเดียวนะครับเอาไม่ลงงงชิบหาย วิธีจะเก็บตัวนี้ก็ต้องไม่ให้มัน skill นะง่ายๆก็คือ อาจจะต้องมีกระทาบองกระทังใบอะไรเงี้ย
Oh my!
ก็คือเสกได้ 3.5 วิแต่ถ้าใบได้5 วิไง
I hope nobody sees me.
แต่ถึงใบมันก็ยังตีได้อยู่แหละนะก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ โอเคก็ออกมาเป็นเสื้อน้ำแข็งนะครับ โอ้คราวนี้ก็โคตรถึก มาลุยต่อ
I guess I have to.
Oh, okay.
เอาพูดถึงไหนเลยวะพูดถึงฮีโร่ทาโร่ใช่ไหม คลิปที่แล้วลงผ่านมาก็ไม่จบเหมือนกันนะครับบางคนบอกไอ้เหี้ยทาโร่บางคนบอกทารอตบางคนบอกชื่อเทโลแม่งก็เถียงกันเลยโอ้โหไปดูคลิปที่แล้วนะคลิป ไอ้ทาโร่อะ
I won't take too long, I promise.
เชียร์แม่งก็เถียงกันบางคนยกทฤษฎีนู่น นี่นั่นมา
This will hurt me more than it will hurt.
ผมก็แบบว่าผมไม่รู้จะเชื่อใครกูเชื่อใครได้มั่งผมก็ไม่รู้ว่าเอ้ยยังไงจังหวะนี้ โดนเรียบร้อยครับผมอุ้ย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 โอ้โหจังหวะนี้รอดเฉยว่ะรอดเฉยสุดยอดรอดไปได้ครับลุมสี่เอาไม่ลงครับผมโอ้โห ไอ้เหี้ยอย่างสุด โอ้โหพีเดมาตวงดิ อันนี้หมดเลยวะเนี่ยหมด CM มาถึงไหนแล้ววะ
I hope
คลิปที่ผ่านมาเป็นฮีโร่ไอ้นี่ไอ้ทาโร่ทารอตบอกคนยกทฤษฎีมามากมายเฮ้ยมันชื่อนี้เอ้ยมันชื่อนี้ บางทีผมก็แบบว่า เฮ้ยนี่เราเถียงกันเพื่อเหี้ยอะไรวะ <laughs> ไอสัตว์มันมีออกข้อสอบไหมว่าไอตัวนี้มันชื่ออะไรซึ่งอ่ะเราก็ต้องพูดกันยอมรับเลยว่าการที่เราอ่าน อะไรที่มันถูกต้องเนี่ยอย่างเช่นคำว่าคะหรือคะเนี่ยอะไรเงี้ยคะคะใช้ถูกต้องโอเคมันดี แต่เรื่องนี้ผมมองอีกมุมหนึ่งว่าเฮ้ย นี่เราช่องอะไรวะเราช่องแคสเกมดูเพื่อความบันเทิง ถ้าทุกคนแม่งฉลาดรู้ว่าตัวไหนจะอ่านอะไรนะผมว่าทุกคนน่าจะฉลาดพอที่จะแบบแยกแยะได้ว่าเฮ้ยช่องกูทำอะไร กูแคสเกม <laughs> ดูบันเทิงมาโฟกัสอะไรเรื่องภาษาไอ้นี่ผิดไอ้นู่นพลาดแบบ ไอ้เฮียรู้ว่าแบบ รู้ว่ามันต้องถูกแต่แบบ เฮ้ย ไอ้เฮียแบบกูไปโฟกัสเรื่องภาษา90แล้วกูมานั่งสนใจเกมแค่ 10% เนี่ยทุกคลิปเลยไม่ไหวแล้ว <laughs> ต่อไปช่างแม่งแล้วไอ้เหี้ยจะเรียกคุยอะไรก็เรียกทาโร่ทาลอตเทโลไอ้โง่เรียกแม่งเลยอะเอาเป็นว่าขอให้ทุกคนเข้าใจว่าอ่ะผมเรียก ไอ้ ทาโร่โอเคคือตัวนี้นะ ทาลอตโอเคคือตัวนี้นะเลวานอลาวานอ คือตัวนี้นะอ่ะทุกคนเข้าใจตรงกันแบบที่ผมสื่อเนี่ยโอเคจบจบตรงนั้นเลยอ่ะสมมติผมเรียกไอ้โง่โง่ทุกคนเฮ้ยฟินอ่ะจบตรงนั้นแล้วนะครับไม่ต้องไปสนใจอะไร
This will hurt me more than it will hurt you.
แล้วนะ พอกันที โอ้ผมแล้วโซแซดนี่ มาโอเคครับเข้าสู่เกมต่อโบะ มาดิเอาสวย อิ่มยังวะเนี่ยเอาไอ้เหี้ยอิ่มเฉย โมไปโมมาอิ่มเฉยยังดุมาดีพีเด ยังไงพีเดโอ้โหหวดไปที400กว่าครับเจอแซนปลาทรายมาช่วยครับตอนนี้มานาหมดทำไงวัยรุ่น มานาหมดก็วิ่งเข้าบ่อดีเทส <laughs> หยอกๆยังไง
I hope this won't hurt.
อ้าว
I won't take too long, I promise.
ทาโร่โดนไล่อยู่ครับแต่ว่าตึงเนืดไปได้ และมาช่วย skill ไปโอ้โห ทาโร่ได้ kill นะครับ คือ ตอนแรกเนี่ยมันก็มีแค่ไอกระทาสีเหลืองนะเราเปิดเกมมาอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับว่ามันไม่ได้เปรียบนะ สกอร์รวมมันไม่ได้นำนะมัน kill ไปแค่3ตัวเท่านั้นเอง ไอสัตว์แต่แบบ มันมีไอเนี่ยกับกิมมอร์นี่คือแม่งพังงาดเลย คือแม่งเถื่อนเลย โอ้โหยังไงสวีเวตเรียบร้อยครับตายครับผม แน่นอนนะฮุกกี้โหดช่วงต้นเกมกลางเกมนะครับเพราะว่า damage skill มันค่อนข้างแรง
Okay.
แต่ข้อเสีย คือ skill หนึ่งแม่งใช้
I guess I
mana โคตรเยอะนะครับ skill แรก100หน่วยอะแล้ว skill ต่อๆไปเนี่ยมันก็จะเพิ่มการใช้ mana สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าความรุนแรงของมันเนี่ยก็เพิ่มตามเช่นกัน เพราะฉะนั้น ต้องคำนวณให้ดียังไงเอาไอ้เหี้ยเอ้ยดูดิวิ่งชนเอ้ยเป๊ปมาระวังเจอโยนเข้าบ่อแล้วโยนยังไงไพโร ulti มาครับสิวๆและจังหวะนี้ลุยบ่อว่ะไอ้เหี้ยเอาว่ะลุยบ่อลุยบ่อลุยบ่อโอ้โหตาย แต่ว่ามีคองครับผมแล้วยังไงเจอทาตานโอ้โหออกไม่ได้ครับ เจอตรึงอยู่ฮะแล้วตายคาบ่อ อ่ะตอนนี้ก็ออกมาเป็น item เกาะชมพู แน่นอนนะครับก็ออกของได้ตรงสายนะครับแล้วก็ เหมาะกับ skill มันทุกอย่างเลยเนี่ย ผมว่าฮุกกี้เนี่ยไอ้เหี้ยเซตเนี้ยควรจะเป็น เซตน่าเล่นสุดนะครับก็คือ กิมมอกระทาสีเหลือง ไอ้รถก่อเวท เสื้อน้ำแข็งก็ได้อยู่แหละมันบวก INT เยอะถ้าใส่ strength อาจจะเล่นฟอร์ดวูฟแต่ว่ามันเดี๋ยวนี้มันส่งผลคนละอย่างแล้วแต่ถ้าใส่ INT เนี่ยผมว่าออกเสื้อน้ำแข็งดีกว่าฟอร์ดวูฟนะครับมัน slow ฝ่ายตรงข้ามตีอะไรเงี้ย อีกชิ้นหนึ่งก็แล้วแต่เลย อาจจะเป็น อะไรก็ได้อีกชิ้นหนึ่งอย่างแค่นี้ก็ได้อยู่ผมว่า item ที่เราควรออกอ่ะก็มี กิมมอร์กอชมพูแล้วก็ไอกระทาสีเหลืองนะส่วนเสื้อน้ำแข็งกับอีกช่องหนึ่งเนี่ยแล้วแต่เราแล้วกันนะครับว่าจะอะไรบางคนจะไอคอนจะ heart จะเสกก็ได้เสกก็อย่างไงเสกมันดีอยู่แล้วแล้วก็มันได้ mana เยอะด้วยครับจะได้แบบ skill ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับก็ได้ damage ด้วย ยังไงครับซิเบต เป๊ปรอเคลมอยู่ฮะมีจอกเวทด้วยครับแล้วเพอร์โซเนอร์มายกตัน combo แล้วยังไงซิเบตสับสวนนะครับเจอเพอร์โซเนอร์เกี่ยวแซนมาช่วยเรียบร้อยเป๊ปสวนกลับครับผม และแซน burn mana หมดเรียบร้อย
Mind if I borrow some mana?
เจอแซนสาย burn อ้าวแต่ว่า item ชิ้นสุดท้ายนะครับอาจจะพลิกโผเลยก็ได้นะครับ ดูแล้วก็ไม่ใช่ทั้ง heart ไม่ใช่ทั้งเสกไม่ใช่ทั้งไอคอนนะครับ เอ้ยโอ้โห point ก็เหลือแค่เกนจิโร่กับวิงโบ แต่ผมว่าในทิศทางน่าจะเป็นในทาง วิงโบมากกว่า นะฮะเพราะเกนจิโร่ไม่น่าจะ
I won't take too long, I promise.
walk อะนะ โอเคครับมาชนข้างล่างอยู่คนเดียว
Oh my, oh
ตอนนี้เหมือนมันไฟอยู่คนเดียวเลยนะ ดูเพื่อนมันทำอะไรฟาร์มจังแม่งนั้นแบบเล่นไม่ต้องง้อใครเลยอ่ะ ในมากับคู่หูบอมเบอร์เดียน ตอนนี้ใช้คาถาฟ้าได้ยังเอ่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าใน skill ไม่ได้บอกว่า คาถาฟ้ามันขึ้นเป็นอะไรนะ บางตัวมันก็ไม่มีเขียนบอกแต่มันใช้ได้ โดนครับจังหวะนี้โอ้โหเจอ burn mana หมดยังไงโดน damage mana เด้งใช้ mana เลือดเด้งมาดิมาดิมาลุมกูทีมาเอาหน่อยว่ะเอาหน่อยอุ้ยยืนเป็นวันไอสัตว์เอ้ยยังไงไพโล ยังไงไพโล แซนเวทตัวเรดในตำนานจิบหายแล้ว mana ไม่มีแล้วเป๊ปยกใส่บอโอ้โหตายครับผม โอ้โหเหี้ยแข็งจัดอะ นะอย่างที่ผมบอกเลยเห็นไหม ถ้ามันโดนตี mana มันเด้งถ้ามันใช้ mana เลือดเด้ง ถ้ามันยังใช้ skill อยู่มันยืนได้ยาวแต่มันโดนตัดจังหวะไง อ้าวชิบหายนะครับ เจอเปิดดานทับซิเวตปั่นอยู่ฮะออกเป็นกันเวทครับ ปั่นแล้ว walk หนีเป๊ปมายกแซน แซนบอกยกขับพ้องเหรอ แล้วยังไงเรียบร้อยครับผมเสร็จแซน เฮ้ยตอนนี้สกอร์สูสีนะทุกคน36ต่อ35สกอร์ทีมอ่ะห่างกันแค่ตัวเดียวเองนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาเป็นวิ่งโบ เป๊ปก็สายเป็นรถก่อกระดูกนะครับแล้วก็จักรเวท ก็ทั้งสองนะครับต่อยแรง skill แรงแล้ววานไป โดนครับโดน เรียบร้อยแซนได้ kill ตอนนี้ก็สกอร์36เท่ากันเป๊ะๆนะฮะสกอร์ทีมแน่นอนฮูกี้26ตัวเพื่อนคนละตัว3ตัว5ตัวเท่านั้นฝ่ายตรงข้ามครับเป๊ป16 kill นะที่เหลือก็9ตัว6ตัว4ตัว1ตัว อะไรก็ว่านไป วิงโบก็คุ้มไหมตานี้นะครับก็ตัวตีก็จะมีแซน กับพีเดนะฮะหลบไป2ตัวนี้ได้เอ้ยเหี้ยคินิสิตด้วยนี่หว่าไพโลก็ตีได้นะแต่ส่วนมาก ไพโลได้ทั้งสองทั้งตีทั้ง skill แต่ว่าออกมาหลบได้3ตัวก็คุ้มแล้วนะ เอามาหลบไอ้พวกสายตีทั้งหลาย
If I really have to.
มายังไงฮะโอ้โหซูเบตโดนคลินิกล่อไปแล้ว
I hope this won't hurt.
ยังไงเป๊ปเอ้ยโอ้โหโยนทิ้ง <laughs> โยนให้เพื่อนไอ้สัตว์เอ้ย มาดิแซนแซนโอ้โห แตก เอาหลังโดนล้วงว่ะเฮ้ยโอ้โหบอมเบอร์เดียนโดนว่ะ ช่วยเพื่อนหน่อย
Have to.
เจอเป๊ป stun ครับไฮโล stun อีกทีนึงโอ้โหเพื่อนตายไปแล้วอ้าวชิปหายแล้วครับจังหวะนี้เจอลุม 4-1 4-1 4-1 เฮ้ย 4-1 มาดิไล่เป๊ปก่อนไล่เป๊ปก่อนทีเดียวเฮ้ยทีเดียวโบ มาว่ะมาว่ะหายไป2แล้วเหลือพีเดกับไฮโลพีเดตีอยู่ครับยังไงตีสวนโอ้โหหายไป3ครับเหลือไฮโลตัวเดียวไอ้เหี้ย skill หมดเย็ดเคเอาแล้วครับผมตามไม่ได้ครับ เอ้ยเอ้ยมานามาแล้วไอ้สัตว์สวน ตันเบ้าครับขอโดนทีนึงโดนทีนึงอ้าวเสื้อน้ำแข็งสลบไปแล้วโอ้โห เก็บไป4ครับผมไอ้เหี้ย4ตัวเอาไม่ได้ฮะ โอ้โหให้5เลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันนานๆไปเนี่ยแซนตัวแรกมันได้คิวนะครับแต่ระยะเวลาการคิวเนี่ย มันห่างกันนะ โอ้โหบอกเลยว่าสายนี้ไม่ให้5ค่าก็ตบเรียบว่ะ สกอร์รวมนะไอ้สกอร์ทีมอ่ะ41ตัวแต่ฮูกี้ล่อแล้ว31 <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเถื่อนมาสายนี้ เรียบร้อยครับ2บาร์ แซนก็ออกของแก้นะออกนูไฟเบดมา burn mana มันแต่อย่างที่บอกครับเปิด ulti ไปล่อมันเนี่ย mana มันก็เด้งมาอยู่ดี เฮ้ยโอ้โหโดนวะโดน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 นั่นแน่ เกาะชมพูก็เวลากดใช้นะครับมันจะมีเกาะเด้งขึ้นมา เฮ้ยบอมเดียนสวย ยังไงแซนทีเดียว อุ้ย skill ผิดอ้าวได้อยู่ครับ เอาไม่ใช่ ulti หรอที่ตีแล้ว mana เด้งอ่ะ กดใช้งานเพื่อไล่เป็นร่าง12 วิหากถูกโจมตีในระหว่างอยู่ ulti จะทำให้ได้รับ mana 60% ของค่าความเสียulti ถูกแล้วนะผมเข้าใจถูกแล้วก็คือ ulti มันเนี่ยสมมุติว่าพีเดตีเรา100เนี่ย เราจะได้
Okay.
mana คืน60 60% ของความเสียหายก็คือ60% ตี 1,000 กูได้ mana 6คืน600อ่ะประมาณนี้นะ ฮะ
I guess I have to.
นี่เป็น skill 3นะครับที่ตี skill ติดตัวช่วยการโจมตีคอนต่อไปเนี่ยสร้างความเสียหายเวทเพิ่มขึ้น 14% และฟื้นฟู mana 20% ของ mana ที่หายไปทุกๆ75 mana ที่เสียไปโอ้งงเลยเฮีย ulti พอ get อยู่นะแต่พอ skill 3นี่กูตึ๊บเลย skill 2อีกโอ้ช่างแม่งแล้วกัน อันนั้นแหละอย่างที่ผมบอกนะครับเงื่อนไขก็คือ ใช้ mana เลือดเด้งนะครับ เลือดลด mana เด้งแค่นี้จบพอ ยังไงตอนนี้โดนอยู่ฮะขอแค่ได้ skill มา ขอแค่ได้ skill โอ้เฮียปอมไฟตีดูดี mana เด้งโคตรเยอะแล้วยังไงโอ้โหตายครับผมเด้งไม่ทันครับ
Do I have to
ซื้อเกิดเลยครับเพราะว่าของ full แล้ว เว็บ จริงๆไอเทมไอกระทาสีเหลืองเนี่ยมันราคา 2,000 เองนะ แต่มันเหมาะกับมันแล้ว บางทีของเหมาะกับมันไม่จำเป็นต้องแพงนะครับ ก็อันนี้แหละดีแล้วผมว่าอันนี้ดีแล้วถึงมันจะแบบ 2,000 นะ
I hope nobody sees me.
มันเหมาะกับมันแล้ว อย่างแบบ PK ก็ 2,000 กว่าไง แต่ว่าบางตัวก็ต้องมีนะครับ ของดี ของเหมาะกับเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องแพงนี่กูพูดถึงอะไรวะเนี่ย เรียบร้อย ก็ขออภัยด้วยนะวันนี้จะพูดมากและหยาบคายนิดนึง พอดี นอนเยอะ <laughs> ถุย ไม่ใช่นอนเยอะ ก็แบบว่า เก็บกด ก็เราต่อไปนี้เราจะไม่พูดเรื่อง ภาษาไอ้ตัวนี้อย่างงู้นอย่างนี้แล้วนะเราจะข้ามมันไป เราจะไม่โฟกัสมันละรู้สึกมันเสีย มันนั่นแหละไม่พูดแล้วกัน
This will hurt me more than it will hurt you.
เรียบร้อยครับผม เหลืออีกหนึ่งข้างโอ้โหตายเลย ไม่ทันได้เด้งครับเจอไพโรอันติ เหลืออีกหนึ่งซีกนะครับแล้วก็ตายหมดนะครับตายห้าในตายห้าเราก็พูดทีเดียวเลยต่อไปยังไม่พูดละคือแบบไอ้เหี้ย ไอ้ภาษาอังกฤษแต่ก็ไม่ใช่ภาษาพ่อแม่เราอะไอ้เหี้ยผมพยายามอ่านอะ ถูกผิดก็บอกได้ดีบางคนแม่งด่าโง่ด่าควายเลยกลายเป็นแบบว่าไอ้เหี้ยผมไม่อยากพูดภาษาอังกฤษและไอ้พูดไปแม่งพอพูดผิดคนแม่งด่าโง่ด่าควาย เหมือนแบบถ้ากูโง่แล้วกูไม่พูดนะคนแม่งไม่มีใครรู้ว่ากูโง่แต่พอผมพูดปุ๊บไอ้เหี้ยมึงโง่เรื่องนี้ผมก็จะพูดทำเหี้ยอะไรเลยไม่พูดดีกว่าอะไรเงี้ย นั่นแหละก็จบไปต่อไปไม่พูดเรื่อง ตัวนี้อ่านว่าอะไรกันแน่เอ้ยตัวเนี้ยแม่ง ชื่อว่าอะไรตัวนี้เรียกว่าอะไรต่อไปผมจะไม่อย่างนั้นแหละนะ ผมก็จะไอ้นี่ทาโร่ก็ทาโร่เอ้ยเรมานอไอ้เรมานอ ไอ้ฟินโอเค เอ้ยโอ้สวยทาโร่ได้คิวนะครับเอ้ยแบมเบิลแบมโบจะผมจะเรียกแบมโบก็เรียกแบมโบแม่งอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ว่าผมก็พยายาม search ข้อมูลก่อนมาทำแล้วว่ามันอ่านว่าอะไร นะฮะไอ้ Google Translate มันก็แปลว่างั้นนะ ผมก็เลยเรียกว่างั้นอะไรอย่างงี้ เอาเป็นเราคุยกันในฐานะที่
Is so scary.
เราเข้าใจแล้วกัน จบ มาโอเคโฟกัสเกมนะฮะต่อ ก็เดี๋ยวจะจบไปแล้วครับตอนนี้ก็32 นาทีคิว34ตัวนะครับ สายนี้ถือว่า ตอบโจทย์นะครับโคตร โกง
I won't take too long, I promise.
แบรบพีเดหนีอ่ะพีเดยังวิ่งอ่ะเอาไปไง โถ่เอ้ย
Toga! I guess I have
จะว่า ต้นเกมมันของนำก็ไม่เชิงนะต้นเกมมันก็ไม่ได้ของนำอะไรวือหวานะมันก็มีแค่นี้อันเดียวใช่ไหม แต่ต้นเกมมันได้อะ ท้ายเกมก็ไหลยาวครับผม ยังไง ยังไง โอ้โห ได้มาตัวหนึ่งครับ35 คิวไปแล้ว ก็เรียบร้อยครับ3บาร์ GG ตอนนี้ก็ บอกเลยว่าน่าจะแบกอยู่นะครับ แบบคนเดียวเลยนะครับ เล่นแบบไม่ต้องรอเพื่อน <laughs> ไม่ต้องสนใจเพื่อนเลย คือมันก็ใส่เดี่ยวของมันอ่ะตายบ้าง ตายบ้างได้บ้าง นะฮะ ก็ว่านไป
If I really have to.
เอ้ย ยังไง <laughs> ไอ้เหี้ยโยนแซนไอ้ล่าโยนผิด 3 6 ตัวครับ มาลุยบ่ออันแน่
Okay.
เฮ้ยเดี๋ยวบ่อตีเลือดไม่เด้งว่ะทุกคนเมื่อกี้เนี่ย เหมือนบ่อตีแล้วมานาไม่เด้งนะ เนี่ยบ่อตีมานาไม่เด้งว่ะทุกคน ไอ้เชี่ยบ่อตีมานาไม่เด้ง ไม่เด้งมานาไม่เด้งครับ เนี่ยถ้าโดนคนตีอ่ะ โดนคนตีมานาถึงเด้งบ่อตีไม่เด้งคนตีเด้งบ่อตีไม่เด้งคนตีโอ้ยสัตว์ตีเดียวไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเอ้ยกับรอ สัตว์ตายเลย ไม่เป็นไร ก็ น่าจะจบนะครับผม ตอนนี้เปลี่ยนเป็น hard แล้วนะ ขายรองเท้าทิ้งนะครับออก hard แล้ว ก็จะวิ่งช้านิดนึงแหละนะ ก็ไม่นิดช้าเลย <laughs> ช้าเลยนะครับแต่ว่ามันจบเกมแล้วไง มันก็3ทางแล้วครับ แต่ว่าสกอร์ฝ่ายตรงข้ามนำ1ตัวนะแต่บ้านเราอะได้ไป3ทางแล้วคือบ้านเราขาดไงเราได้บ้านเยอะ มันดันได้บ้านเยอะนะครับก็ไม่น่าจะพลิกแล้วล่ะ หรืออาจจะพลิกฝ่ายตรงข้ามก็ carry เยอะนะ นี่ คอนตันเมกาว่ะ อ่ะก็เดวกันไปนี่ฮะก็ รอจบนะครับ เดี๋ยวก็จบแล้วเดี๋ยวก็จบแล้วมันเหลือครึ่งแล้ว <laughs> พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าปึ๊ดติดปิดคลิปอย่างเงี้ยโดนด่าปะ โดน คือของเรามันมี part เดียวไง40-50 นาทีก็ part เดียวแต่สมมติว่าเป็นรายการทีวีอะไรเงี้ยเขาก็แบ่งเป็น5 part นะเว้ย1ชั่วโมงเขาแบ่งเป็น part 1/1 /2 /3 /4 /5 อะไรเงี้ย แต่เราไม่แบ่งครับเพราะว่าเคยแบ่งอะโดนด่า ก็เลยไม่แบ่ง <laughs> แต่ผมว่าอย่างนี้ดีกว่านะเพราะว่าบางทีคนแม่งดู part 1มันอาจจะขี้เกียจกดเข้าไปดู part 2อันนี้มันเป็น part เดียวมันก็แบบว่าเอ้ยไม่ต้องเลื่อนไปไหน อาจจะรำคาญโฆษณาขึ้นเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยนะ
Really have
ก็เป็นสัจธรรมของโลกนะครับทางออกก็มีแค่ YouTube Premium <laughs> แต่แบบ คือประเด็นอะ YouTube อะไม่เสียตังค์ก็ดูได้ไงแต่ถ้าพวก Netflix อะต้องเสียตังค์ถึงจะได้ดูใช่ไหม ผมก็สมัครหมดนะมี Netflix มี VAU อะไรเงี้ย ถ้าคิดว่าเราดูคุ้มก็นะ เป็นการสนับสนุนผู้สร้างผลงานทางหนึ่งอะไรเงี้ย เอ้ยยังไง มาได้อยู่
I hope nobody sees me.
อ่ะเอาขายฮาร์ดครับออกรองเท้าเหมือนเดิมไม่ไหวจะเคลียร์นี่ครับ เอาแล้วออกฮาร์ดมาทำไมเนี่ย
I hope this
เอาเปลี่ยนเป็นรองเท้ารีมานาโอเคเพราะว่ามานามันใช้หมดหลอดเลยนะมานามัน 2,200 นะครับแต่ว่าก็หมดเกลี้ยงตลอดเลยออกรีมานามาดีกว่านะครับเกิดได้อีกก๊อกหนึ่ง เนี่ยคือหมดเลยอย่างน้อยยังได้รี เพราะว่า skill มันใช้มานาเปลืองมากครับ skill หนึ่งเนี่ย โอ้โหสตาร์ทที่100ครับแล้วก็ไหลไป ร้อยกว่าไป205ทีอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยคือมานาเยอะยังไงก็หมดอะมานา 2,500 ยัง
I guess I have to.
skill ไม่กี่ทีก็หมดแล้วอะ
I won't take too long, I promise.
อาจจะต้องออกของที่มัน regen mana ไวๆอะไรเงี้ยอย่างไอคอนอะไรเงี้ยหรือเปล่า ขนาด mana เยอะนะยังหมดไว นี่ออกอะไรอ๋อเป็นตัวทองครับผม มาครับกดตัวทองวิ่งบ่ออีกแล้ววิ่งบ่ออีกแล้ว มาจบครับแต่ก่อนนะครับถาม17คิว อิมแล้วก็อันนายนะครับก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย วันนี้อาจจะหยาบเยอะนิดนึงนะครับขออภัยด้วยนะไม่ว่ากันนะ <laughs> โอเคไปละบ๊ายบาย